โอเคนะครับวันนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัทมัสยิดนะครับแล้วก็อยู่กับ นะครับหรือว่าตาเป้นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กับคิซารุทั้งสองร่างร่างเก่าและก็ร่าง
โอ้ โห
อี เอ็กซ์ ใหม่นะครับผมนะครับสองร่างนี้นะโอเควันนี้ก็มากับคอนเทนต์เดิมนะครับผมร่างเก่า VS กับร่างใหม่วันนี้เป็นคิวของคิซารุโอเค เรา
พี่นัทพี่นัทมีตู้ใหม่มาแต่ผมยังไม่มีเพชรสุ่มเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องที่นี่เลย One Fish Shop เว็บสุ่มรหัสราคาเพียง สิบ บาทเท่านั้นมีโอกาสลุ้นรับ ไอ ดี ดองเพชรติด อี เอ็กซ์ เพียง สิบ บาทเท่านั้น โคตรถูก และยังมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่ายมากมายหลากหลายราคา ทั้ง iOS และ Android บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ นอกจากนี้ยังสามารถซื้อผลถาวร อย่างผลมังกรสุดเท่จาก map Blox Fruits สามารถซื้อได้กับ One Fish Shop ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากสนใจลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันที่ costume ก่อนนะครับผมตาม step นะครับ เรามาดูกันที่ costume การแต่งตัวของตัวละครหรือว่าตัวละครนะครับ การพัฒนาตัวละครเป็นยังไงบ้างเรามาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นร่างพลเอกนะครับ หรือว่าร่างคลาสสิกเลยนะครับ ร่างแรกๆนะครับ ที่เราจะได้เห็นคิซารุกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็เป็นชุดคลาสสิกของเขานะครับ มีเอ่อเหมือนจะเป็นหอยทากสื่อสารอยู่ตรงข้อมือนะครับ ก็เป็นชุดกองทัพเรือปกติอ่ะเรามาดูของตาเป้กันบ้างนะครับ เป็นร่าง อี เอ็กซ์ นะครับผม นี่ครับก็จะเป็นแบบว่า เพิ่มสีดำเข้ามาให้มีความขรึมขำมากขึ้น อยู่ในร่าง เอ็กซ์ นะครับเอ้ยอยู่ในเกาะ เอ็กซ์ นะครับร่างนี้
ขึมขำดำดึงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าคุมแม่งคล้ายเดิมเลยอ๋ออันนี้แม่งใหญ่กว่าเดิมอ่ะ
แต่ตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นโตขึ้นโตขึ้น
เออตัวใหญ่ขึ้นโตขึ้นโตขึ้น <laughs> แล้วก็มีดาบนะครับ ดาบใหญ่ของเขามาเออเจ๋งเลยนะครับโอเค
ที่มึง ยาวถึงผืน
อ่ะตาเป้ให้คะแนนเท่าไหร่นะครับสำหรับการพัฒนานะจากร่างคลาสสิกไปเป็นร่างใหม่ ร่าง อี เอช ร่างนี้
ให้เก้าจุดเก้าเก้าเต็มสิบ
ให้ เก้าจุดเก้า เลยเหรอเต็มสิบอะนะ
เออ
ทำไมวะ
สีเสื้อมันแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเข้มสูงแค่ไหนอะแบบตัดโทนดีอะ
หาแค่สีเสื้อสีเสื้อเข้มอย่างเงี้ยนะมึงก็ให้คะแนนแล้วเหรอเนี่ย
เออ
เออแค่เข้มขึ้นแค่เนี้ย
รออะไรอ่ะ
เออเว้ย ที่ลึกกึกกือดีส่วนผมก็ให้ ให้สักเท่าไหร่เดี๋ยววะถ้าพัฒนาของตัวละครมันเองก็ เอาไปสักเจ็ดพอ ให้เพราะว่าดาบมันสวยแค่นั้นแหละที่เหลือมันก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นเดี๋ยวประมาณเจ็ดอะประมาณนี้แหละ โอเคต่อไปเราจะมาดูกันดีกว่านะครับการตีธรรมดานะเป้นะ มาดูของกูก่อนนะการตีธรรมดาปั๊บปั๊บปั๊บนี่เตะสามจังหวะนะปั๊บปั๊บปั๊บนะโอเคเปลี่ยนตีนเป็นแสงนะโอเคมาดูของมึงกันบ้างเป้ตีธรรมดา
อ่า ปั๊บ
เฮ้ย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 
ปั๊บ ปิ้ว
ตีโคตรเร็วอ่ะ
ปั๊บ
ดูดิ
ปิ้ว
ของผมแบบ โอ้ยกดตีทีนึงแม่งรอเป็นเป็นชาติของมันดิโอ้โหปั๊บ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  คือแม่งเหมือนฟอร์เรนเลยว่ะ แค่แม่งเหมือนฟอร์เรนจริงๆว่ะกูว่า
มีถามด้วยตอนสุดท้ายมันเหมือนปลาดอกอ่ะ
เออ เออเหมือนปลาดอกเลยเนี่ย โอเคเรามาดูกันที่ skill หนึ่งนะของร่างคลาสสิกนะครับผม skill หนึ่ง จะเป็นการกระโดดแล้วแสงไปยัดหน้าอย่างนี้นะครับ <laughs> ซึ่ง ร่างใหม่ก็คล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับไหนปาเป้ลองกดผมน่าจะตุยเลย
หมดแล้ว เมล็ดกุจี
ปั๊บปั๊บ เฮ้ยยังอยู่อ่ะ เฮ้ย โอเคถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเรารีวิว skill สองกันต่อเลยเนาะเป้เนาะ
ได้ได้เลย
รู้ป่ะ skill สองของกูอ่ะ มึงอ่ะไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนกูหรอกนะแม้ว่ามึงจะเป็นร่างเอ็กก็ตามแต่มึงทำได้ไม่เหมือนกูหรอกมึงรู้ไหมว่าคืออะไร
ใช่เหรอ คล้ายๆกันใช่ไหม
คล้ายๆกัน
คืออะไรวะ
แต่มึงทำไม่ได้แน่นอน มันก็คือการทำอย่างนี้ไงล่ะประตูมิติ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ประตูมิติไงมึงทำได้ไหมล่ะประตูมิติ
เอ้ย นี่ดูกูนะดูกูซียูสองอ่ะ
ไหนแล้วกด skill สองหน่อยสิมึงทำได้หรือเปล่าประตูมิติของกูอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย มึงทำได้ว่ะ เฮีย มึงทำได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์ มันไม่มันไม่บินมานะมันผมนะครับแต่มัน warp มาเลย
กูวาร์ปมา
แม่ง warp มาเลย
วาร์ปมาเลย
เฮ้ย กด skill สองก่อน คือเอ่อคิซารุนะครับจะมีความสามารถของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พิเศษนะครับก็คือ skill สองเขาเนี่ยนอกจากจะ warp ไปธงของตัวเองนะครับ ได้แล้วมันจะมี skill สองเสริมมากดได้สองครั้งนะครับจะเป็นการลำดาบอย่างนี้ครับลำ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 ไม่หยุดอย่างนี้นะครับเห็นปะ
ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน
เดี๋ยวคือมันจะกดได้เรื่อยๆเลยครับโคตรโกงนะผมว่าแม่งโกงจัดเลยนะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เลือดคุณจะหมด เติมเลือดยังไง
อ่ะงูตายซะ
<laughs> มา มาเรามาสู้กันนะครับ เชี่ยมันโกงเลยอยู่ก็ตาย มาดิมาดิ
ไปไหนวะไปไหนมึงไปไหน
มาดิมาดิมาดิ
กระจก ลูกปัดอุ้ย
<laughs> กูหนีดิเอ้ยไม่หนีไม่ได้กูติด
วิ่งหนีทันเหรอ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 
ติดต้นไม้
ปันปันจิ้วเออ
โอ้โหโอ้โห โว้ยตีเยอะแรง
ตีอย่างไวอ่ะ
ตีไวตีแรง โอ้โหครบจบจริงๆนะครับ โอเคผมขอไปสู้แล้วครับสู้ไปยังไงก็แพ้ครับ <laughs> แตะ
เฮ้ย
เอาโอเคไม่พอหยุดสู้สู้ไม่ไหว
โอเคโอเคโอเค
โอเค สุดท้ายแล้วก็มาสรุปกันนะครับก็ผม ให้คะแนนความเก่งกาจนะของเจ้าคิซารุร่างใหม่นะครับ ผมให้เลยสิบเต็มสิบ คือมันโกงมากครับ
สิบเอ็ดด้วยอ่ะแถมให้อีกหนึ่ง
เออมันเอาไปเลยคือมันมันเก่งจริงครับผมนะ มันเป็นสายหมัดที่ warp ได้ด้วยนะครับ damage แรงตีไว แถมแบบว่า ตีไม่ skill ไม่เข้าด้วยนะถ้าเลือดมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่น่าจะตอนเวลร้อยนะ คือมันมันครบเลยนะตัวนี้นะครับ ก็เก่งจริงนะครับอ่าตาเป้ให้คะแนนเท่าไหร่
สิบเอ็ดเต็มสิบเลยมันดี
เออ
พริ้วไหวใส่น้ำแถมแรงด้วย
เออ ใช่ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับโอเคตาเป้ปิดคลิป
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่นัทด้วย
<laughs> ก็ถ้ามีเย็กใหม่มาเราก็จะทำคลิปอย่างนี้อีกนะครับผมก็รอชมเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายนะครับ
สู้
<laughs> ไม่ฆ่ากูปิดท้ายโอ้ยวัยรุ่น